เนี่ยเขามีหมายจับนะครับของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบนะของภาคสี่สมัยที่เขาทำทำงานอยู่ที่ไหนบอกญาติหน่อย สมัยทำงานที่ไหนครับ
เทศบาลค่ะ
เทศบาลเทศบาลอะไรครับ
เทศบาลป่ามะนาว
ป่ามะนาวจังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนะ
Medeetv Today ในช่วงนี้เรามาตามเจ้าหน้าที่เคาะประตูจับอดีตข้าราชการท้องถิ่นที่หลบหนีหมายจับเรื่องของการยักยอกเงินนะคะกว่า สิบ ปีในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยนายพุฒิพงศ์ เลิศสถิตรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาประสานขอความร่วมมือกับพันตำรวจเอกจักรภพภูริเดชผู้บังคับการกองปราบปรามสั่งการให้พันตำรวจโทธนวัฒน์ หินยกหิน รองผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามโซนที่กำลังค่ะลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่รายแรกนั้นเดินทางไปที่หมู่ที่ห้าตำบลโมคลานอำเภอท่าศาลาหลังจากที่มีการเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้านก็พบว่าเป็นนางสุการดาซึ่งก็คืออดีตข้าราชการส่วนท้องถิ่นตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีเทศบาลตำบลป่ามะนาวจังหวัดขอนแก่นบอกว่าอาศัยโอกาสที่ทำหน้าที่รับผิดชอบปลอมลายมือชื่อเลยค่ะทั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหน้าส่วนการคลังซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินในเช็คแล้วยักยอกเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะหลังจากนั้นหนีราชการและหลบมาอาศัยอยู่ที่นครศรีธรรมราชกว่า สิบ ปีแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ศาลได้ออกหมายจับเจ้าหน้าที่ก็ติดตามสืบสวนจนจับกุมเอาไว้ได้
เจ้าพนักงานแล้วก็
เราปลอมปลอมลายมือชื่อในเช็คใช่ไหม
คือ ปลอมลายมือชื่อ กระทำการปลอมเอกสารโดยอาศัยที่ตัวเองมีอำนาจหน้าที่อยู่ตอนนั้นนะข้อหาตามที่ว่าทางได้อ่านเมื่อกี้ไป
แล้วทีนี้ต้องไปยังไงอะคะ
ทีนี้เดี๋ยวไปเดินทางกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะฟ้องอ่าพาไปที่ศาลทุจริต
นะครับ
ภาคสี่ที่ขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่น
แล้วแล้วน้องอะคะ
ส่วนคดีที่สองไล่เลี่ยกันเลยค่ะเจ้าหน้าที่ได้นำหมายจับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับกุมนางอนุมาค่ะในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเมื่อครั้งที่นางอนุมาดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีระดับสามเทศบาลตำบลลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ต้องไม่พอ
นำส่งตามใบเสร็จนั้นนำส่งไปเลยเลยเลยแต่มันไม่
โดยอาศัยโอกาสที่มีหน้าที่รับผิดชอบเบียดบังเงินค่าน้ำประปาค่าบริการเก็บขยะค่าภาษีป้ายเป็นจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดห มื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี
ความหมายผมเนี่ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บ้านพักในหมู่ที่ เก้า ตำบลสวนขัน อำเภอช้างกลาง ทั้งสองรายให้การรับสารภาพก็ถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนในเขตท้องที่เกิดเหตุเพื่อทำการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้ว
สักแปดสิบเนี่ยมันก็ให้ไปยี่สิบอ่า
อ่าใช่
ความหมายผมเนี่ยไอ้ที่ให้ไปตรงเนี้ยเป็นส่วนเราล้วนๆหรือว่ามีคนเกี่ยวข้องอีก
ก็คือมันก็ไม่ถึงว่าเกี่ยวข้องอีกไม่ถึงว่า
หมายถึงว่าสมมติเดี๋ยวเรานะ
คือทำเป็นกระบวนการไหมน้อง
เรา เรา
อ๋อ
ไม่ถึง
เออ
อ่า
เรารับผิดชอบกันจริงอะสมมติอะลอยเนี่ยเราต้อง
ไม่ไม่นะ
นี่เรา
นำส่งลอยหนึ่ง
เรามีกระบวนการ
อ่า
แต่เราเก็บไปยี่สิบเนี่ยเราอาจจะได้สิบบาทอีกสิบบาทอาจจะให้คนอื่น
ไหม อ่า ไปแบ่งคนอื่นไปนั่น
อ๋อไม่ไม่ไม่คือ
หรือเราเก็บทั้งหมดผมถามแค่นี้
คือลอยเวลาเรารับมาจากคนมันเป็นขาน้ำใช่ไหมเป็นขาน้ำเป็นขาขายะอะไรสักอย่าง
ถูกขาน้ำขาขยะขาอะไรเนี้ยอ่า
ทุกอย่างเก็บมามันจะอยู่ไว้อยู่ที่เรา
อยู่ที่เราซึ่งเรานำส่งไม่ครบ
ซึ่งเราก็นำส่ง นำส่งตามใบเสร็จนั้นนำส่งไปเรื่อยๆๆแต่มันไม่
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด